ทั้งช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมครับ
ตึม ตึม
แตกตึม
ที่แตกค่ะ
แตกเต็มแล้วบ่ปู
แตกตึม
ก็ได้ของปู
เงี้ย แล้ว มันเด็ก ว่า
บังของพ่อศิลป์
เอ้ย
นั่งบ่
บ่ครับ
ก็จะกินป้นกินเทิงเผ็ดเทิงเค็มกินป้นกินเทิงเผ็ดเทิงเค็มหมดแล้วปูเด้อ
นี่ผู้เห็นว่าผู้นาคเขียน74ว่าผู้นาคว่าบอก8เอา74บ่
เอายายรัดคือเขียน6446
นี่ผู้นี้เป็นผู้เห็น
ไหนเมื่อใด
เมื่อเฮาบวงสรวงนั่นล่ะ
บ่
บ่ได้ท่วงอยู่ก็เลยเพิ่นเห็นตัวนั้นที่ว่าซั่นในใจเดี๋ยวของ
เลขประทัดมัน64แม่นบ่
64
แต่ว่าเจ้าไปเห็น74
บ่ได้ยินปูได้ยินปูว่า
ได้ยินผู้ว่า74
เจ้าถือบ่บัดนี่
บ่แล้วบ่ซื้อแล้ว
อนุญาตให้ขอท้ายเราเด้อครับเด้อเข้ามาเลยนะครับมาสายบุญมาเลยนะครับ
ครับสายบุญทุกสายได้พี่น้องนะเปิดทุกวัน
ครับ
เวลายกเว้น18นาฬิกาคือปิดพี่น้อง
ครับ
ครับมากราบมาไหว้มาสักการะบูชาได้พี่น้อง วัดกุดแฮเป็นวัดที่สมบูรณ์แบบแล้ว ครับตอนนี้มีเจ้าอาวาสดูแล มีลูกพระ
เรียนตัวนี้
มีคณะกรรมการดูแลให้พี่น้องเขามากราบสักการะบูชาทำบุญได้เด้อพี่น้องเด้อ ครับทำบุญได้นะพี่น้องตอนนี้ยังสร้างเพิ่นยังสร้างยังหลายมื้อนี้ก็ดีใจสายบุญจากกรุงเทพเพิ่นเอาองค์พระอุปคุตกับพระศิวลีมาถวายพี่น้อง มาถวายแล้วพี่น้องเด้อพี่น้องเขามาสิเห็นดอกพี่น้องจะทั้งศาลาการประเรียนพุ่นล่ะ มื้อนี้ก็รออีกจักหน่อยพี่น้องเดี๋ยวให้อีแม่ทั้งคุณเพิ่นสักการะแล้วผู้นาคก็สิเริ่มทำพิธีละ กาว่าสวดมนต์จากห้องนี้คือสิฮอดเที่ยงพอดีเที่ยงก็สิเริ่มขอให้พ่อเพิ่น ที่ได้ตัวใดก็คอยเบิ่งคอยชมพี่น้องบุญนำกำแตง ส่วนเลขผู้นาคละปล่อยไปแล้วหนึ่งตัวนะเอาสิเขียนเอาไว้นะปล่อยไปแล้วเด้อเอามาเลย เกษมชัยหันกล้องมาทั้งปูจังหน่อยนะ หันกล้องปูนี่ละ แวบหนึ่งหันหน้ามาเอ้ยเพิ่นเห็นเนี่ย
เปิดก็ห้อง
เอาไปเปิดเอาเปิดเสียมชัยเปิด ลอยมาก่อนโมนบ่รู้จักเลยเด้เนี่ย
ลอยละไป
บอกอยู่ว่ามาน่ะแต่ว่าเขาบ่รู้จักว่ามีการแห่พระดิ
ผมก็บ่ไปแห่ผมก็ แล้วมาพบงานเลยไปเพิ่น
อะไรว่าบุญหลายก็วนบุญหลายก็โม บุญหลายก็โม เอามนตการเขาได้ละไปจังได๋ล่ะ มนตการ มนตการมาที่บอกเลข
ปีตัวคนปีมาขึ้นว่า6 ทุ่ม
เลขตัวนี้ก็สำคัญพี่น้องแต่ว่ากับบ่มีผู้ใดคิดว่าสิ มันเป็นไปได้หรอกแต่ว่าในใจผู้นาคคิดว่ามันเป็นไปได้ <laughs> คือเลขตะกี้แหละผู้นาคบอกเลขสี่หารมาผู้นาคบอกงวดแรก ไอ้มันบ่ออกดอก
เลขตัวนี้ออกยาก
เลขตัวนี้ออกยากบัดออกสี่หาออกง่ายเลย
ห้องวัดนี้ติ
ห้องบัดเนี่ยผู้ลางคนกับปิดประตูขังเจ้าของไว้ก็มีอาย เฮาก็บ่รู้จักเนาะพอเพิ่นพาว่าเฮาก็พาว่าไปเพิ่นบากเพิ่นว่าจังไดเฮาก็เว้าตามเพิ่นส่วนสิผิดสิถูกมันก็เป็นเรื่องของเพิ่นเฮามีหน้าที่เป็นล่างเป็นผู้ซื่อกลางซื่อๆเอามาสิบอกตัวเลขก่อนมื้อนี้ ที่มาที่ไปของเลขตัวที่สิบอกนี่
เอานะฮะ
ที่มาที่ไปของเลขตัวที่จะบอกนี่เมื่อนั้นเป็นวัน
เราเจ้าเป็นคนศรีสะเกษบ่
วิสาขาที่เนาะมันบ่อยพอวันนึงเนี่ย
ครับ
วันวิสาขาบูชาเป็นวันธรรมสวนะเป็นวันพญาย
เอาเนี่ย
ปกติแล้วจะเป็นวันไหว้ครูเก่าของปูนาค
ครับ
คือขึ้น15ค่ำเดือน3เมื่อนั้นก็ไปสว
ที่สิมาศรีสะเกษจังไงดิ
ดมนต์ไหว้พระเสร็จสับแล้วก็เลยสวดธรรม
กาฬสินธุ์
บังเอิญว่าบรมครูบุรพาจารย์ของปู่ย่างเนี่ยคือปู่ใหญ่ทำฟันเต็มไทยสงฆ์แห่งบ้านนาหนองไม้คู่ธรรมใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ลงมาหาลูกชายมาทับล่างบอก โอ้เมื่อนั้นอยากให้พี่น้องเห็นพี่น้องเพิ่น ว่ามันตัวปูนาคเลยเด้เพิ่นลงเต็มๆเพิ่นบรรยายธรรมจากอีหยังแน่เมื่อนั้นผู้ใดเห็นของช่องปูนาคเขาจะเห็นดอก เพิ่นผ่านมาบอกว่า78
78
78เด้อพี่น้องเพิ่นมาบอกมื้อนั้น78บอก78ผู้นาคได้ลงจอยพี่น้องเห็นแล้วว่า 78 งวดนี้แหละ78ที่อยู่ในสำนัก
งวดนี้บ่ปู โอ้อยู่ร้านถ้ำ
ที่ อยู่ลานธรรม มื้อนี้ก็เลยสิมาขอตัวที่สองน้ำอีพอ
78
น้ำอีแม่อยู่นี่ว่าเพิ่นสิให้คือกันบ่หรือเพิ่นสิให้จังได เอาพี่น้องเลขผู้นาคงวดนี้ไม่มีหลายตัวหรอกมีซ้ำนี่ละ อาจสินูนี้แล้วก็นี้แล้วก็มีตัวสำรองเอาให้ตัวสำรองไปไว้ก่อน จดไว้ก่อนนะอันนี้ก็ตัวสำรองนะแต่ว่าตัวเลขคือ78กับเลขอีพ่อนี่แหละ ที่สิขอต่อไปนี่ละ
ครับ
78ตัวเน้นไว้แล้ว
ตัวเน้นไว้แล้วคือ78
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวตัวที่เน้นหนักๆที่สุด <laughs> ใจในขั้นบอลนั่นจะปล่อยได้78พุละ แต่มาบ่นี้ก็ เอาหามันออกป้องขาดจะบักไหนบักไหน <laughs> หาออกป้องขาด ตัวสำรองตัวสำรองปู่นาคให้ไปไว้นะพี่น้องได้ ตัวสำรอง50กับ52
เขียนแล้วมานี่
รอง50กับ 52
50กับ 52ซ้ำนั่นแล้วก็สิตัวหนึ่งสิอยู่ซ้ำนี่สิปล่อยซ้ำนี่ ให้พี่น้อง ให้ปล่อยซ้ำนี่
ปูปล่อยแล้วบ่
ปล่อยเลยดิ
สิไปทางคนได้บ้าน
ไปทางนั้น
เพราะว่ากอกยาข้นตัวอยู่พุ่น
โอ้โหไปเอาไปสั่นไปทางพูนก่อนเด้อไป
ใช่ล่ะ
อุ้ยไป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 
ปูชีพขาว
เฮ้ย
ว้าย
ปูมาปูมา
ปูมาบอกไป
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยว
พากันไปเอาไปทางนั้นว่าปูนาคบ่ได้ไปนั่นดอกปูนาคที่นั่งว่ากับพี่น้องยินเดียว
เดี๋ยว <laughs> ตัวแรกปูนาก็ได้แล้ว
เอาละครับบัดนี้
โอ้ ไปไปเฮา
มาทางพี่ครับบัดนี้
ปูที่ปะขาวมาพี่น้อง ก็เลย
เออพี่น้องบัด ปูมาแล้วครับปูมาแล้วครับ
โอ้ เขียนเลขปูนาคกับพ่ท่านได้แล้วอยู่ ย่านพี่น้อง FC บ่ท่านช็อตเด็ดเนี่ย
มาบ่ทันปูปูอย่าเพิ่มเมียเด้อปู
นิมนต์นิมนต์ปูนิมนต์
ไปควัน แห่มาตึงตะตึงตึมตะตึงตึม
ตึงตึงหมดแล้วแต่ที่เซินปูมาตะตึมตึมตะตึมตึมน้ำหมดแล้ว ให้ออกหน้าเลยเด้
ปูแดงก็ยังมาอยู่เนาะ
บ่
มามีเรื่องหลานหลักมาดิ
บ่ เออผู้ใดรักมากก็สร้างว่าแต่มันหมันเอาหมดผู้ใดรักมากก็ได้
เอ้ยมันจุดแก่ ตึม ตึม ตึม
แตกตึม
ป้าที่แตกค่ะ
แตกเต็มแล้วบ่ปู
แตกตึม
ตัวใดก็ปู
เงี้ย แล้ว มันเด็กว่า
บังของพ่อศีล
เอ้ย
บังบ่
บ่ครับ
ก็จะกินป่นกุ้งเทิงเผ็ดเทิงเค็มกินป่นกุ้งเทิงเผ็ดเทิงเค็มหมดแล้วปูเด้อเบ้ย
โอ้ยปูคือมักม่วนหลายแท้เนาะปู
เอาให้ได้ม่วนเด้อปูเด้อ นั่น
ว่าน
นั่น
เอากินป่นกุ้ง
นั่น
เผ็ด
โอ้ก็แต่อีปูปูแถวนอกบ้าน
เผ็ดเทิงเค็มมา
จาก
ตึงตึงตึง
โทรศัพท์ว่างบ่
สะอ่อน
ซับบ่ว่างจักกัน
สะอ่อนปูเด้
ตัวปูสิ
บ่ได้เฒ่าตัวสนิมวนอยู่ปานนี้แม่ เปิดพิษแค่แม่ตุสิน
เอาปูให้ได้แตกตึมคือเก่าเด้อปูเด้อให้วัดกุดแห่นี่ ดังระเบิด
โอ้ยสะอ่อนปูเด้สะอ่อนได้เมื่อนี้คือมาเป็นบุญแท้เนาะ เปิ้นน่ะ
เอาแดกก็ตึมตึมตึม
ว้ายเอาเด้อนางเดินสิอยู่บ่ปู เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ
ดนตรีก็จะมาครับปูดนตรีก็จะมา
ดนตรีกำลังสิมาบ่
เอาเอา
มา
ปูฟ้อน นั่น
ดนตรีมาแล้วครับบัดนี้
เฮ้เฮ้
ผู้ดีใจหลายเนาะลูกหลานมาก
เอานิมนต์ได้ปู
เจ้าเจ้าปูเจ้า
มียายเฒ่าฟ้อนเป็นหมู่ปูอยู่ดอก มือหนึ่งจับไม้คันเฒ่าบ่ปู
แม่น
ปูย่านลม
มื้อนี้มื้อม่วนเด้อนี่เห็นปูก่อนเนี่ย
รับโชคใหญ่
ฉลองก่อนโชคมันบ่ปู
ทอดบุญใหญ่มื้อนี้ครับ
โดนแล้วหอก็เห็นปู
ใจหลายตัวลูกมื้อนี้
มันศูนย์เนื้อหยัง ศูนย์บ่
มันก็มีก็มี
ศูนย์
เดี๋ยวก็สิ ขอเหินเดินกูตัว
เดินไปใส่ล่ะ
ไป ที่เหลือ
บ่52ปูชีปะขาว15
นี่หาบ่
นุ่งหากันแม่ แม่นว่า
15
ย้ำให้อัน FC ฟังแน่นะโอ้ปูย้ำให้ FC ฟังแน่ว่าตัวใดก็ปู
ลูกหลานมารุ่นแม่ปูบ่ได้ยินปู
เอามาเอามาเอามาเอาอัน
ใบลาน
ใบลานมากับอันนั้น
เปิดเปิด
ปากกาปากกา
เอานิมนต์ปูนิมนต์ นิมนต์เจ้าค่ะ
ครับ
เรียกหยังเนาะ
คือ18
78
คือ78
หนึ่งก็ว่าได้
7
หนึ่งก็ได้เจ็ดก็ได้
เอ้ยลูกหลาน
โอ้ยคือบังลูกหลานแท้เนาะบัด
ท่านนี่ก็ที่จริง15ก็ได้78เป็นสิ
78เดี๋ยวหันเป็นแนวนี้
78 18ก็ได้
ปู
เดี๋ยวเนาะปู
โอ้ปูคือเขียนปริศนาให้ลูกหลานให้น้องแหงเปิด
นิมนต์แม่ปูบอกแจ้ง
ลูกหลานก็เรียนหนังสือบ่จบบ่
แจ้งแม่เจ้า
หมดหลายตาเลยดิจริง
เน้นๆให้ในเมิดหลายกะตาแล้วหาลางคนมาเว้า
เอา
15 15 15
78กับ15 78กับ15
78 15
ว้าวนี่เด้ก็ตรงกันเลยกับปูนา
นะครับสาธุนะพี่น้องเด้อครับ
78กับ15
นะครับ78กับ15
อ๋อปูไปแล้ว
เอาปูไปแล้วบ่บาดนี้ปูไปแล้วบาดนี้นี่เด้อลายมือปูเอาเบิ่งเอาให้แม่ครู่เป็นผู้
ปูมาจ้ะแม่ครู
นี่ครับ
ปูไปละ
โอ้ย
ให้แม่ครูให้แม่ครูแปลให้น้ำแน่จ้ะ
ให้แม่ครู่แปลไป
ปูเพิ่นมาเขียนให้
แต่มันอยากให้ลูกให้หลานได้โซ่ได้ลาบเนี่ยเขียนกับพ่อแก่
ตัวไหนล่ะปู
ตัวไหนเนาะครับ
ก็ได้เนาะแม่ครู่บัดนี้นี่แม่ครู่เป็นผู้แปลให้
งงป่านกยุ่งห้องมาแล้ว
เพิ่นว่า78ว่าซั่น
78กับ15นี่เลย
78กับ15
อ๋อ
78กับ15ครับ
แสดงว่าชัดเจนครับ
78กับ15
15ครับ
ตกกันกับเลขปูนาคเลย
ขาวนะครับ
ตรงกัน78กับเลขปูนาค
เอาสาธุสาธุ
สาธุ
ว่ากสิใช่
เอา78กับ15เลขปูชีปะขาว
เขียนลงหน้านั้นเลย
15
เขียนเลยบ่
15
เขียนลงหน้าเดียวกันนะ
เขียน
เขียนนี่
หน้าของปู่นาคนะ
เขียนนี่
18
เออให้พิจารณาเอานะครับ คือจำนวนเลขอยู่นี่นะครับมี1มี5มี7มี8
ได้ยาวกว่านี้นะ
ตัวเลขชั่วบ่
โอ้ยยังไม่ได้หัวใจร้ายแท้
ไม่วันวาเลนไทน์
หัวใจ
คุยสองสามคนกับยาแกมาบ่ทันหรอบ่ไอ้เก๋ไปพุ่น
โอ้เกือบบ่ทัน
มาบ่ายปูไว้แล้วนะ
ผู้นาคเอิ้นทั้งนั้นเด้ก็เลยไป แต่ว่าก็ได้ตอนนั้นตอนสูบยาแต่ว่าอันได้ตอนนั้นขึ้นมา
ปูมาสูบยาแม่นบ่
แล้วนางสูบยาแล้วก็เลยนางคุยนำ
ตรงล่าง78กับ15นะครับ เอาพี่น้องพิจารณาชอบมึง
ตัวเลข
งามเลยนะครับ
78
ปูนาคฟันกรช่ง
เลขหาบ่นะ
แล้วก็ผู้ที่ประขาวประทับร่างแม่คู่อีกอยู่ในนี่นะครับ
ปูที่ประขาวประทับร่างแม่คู่นั่นคือ15กับ78
ครับ
เป็นได้เท่านั้น
15กับ78
หรือว่าเฮาสิเอาเลข7นี่เป็น18ก็ได้มันคล้ายๆกันอยู่เด้
แต่ว่า
จ้าแม่แม่คือจังเลข7กับเลข1คล้าย
อันนี้เลขสายบุญ
เป็น18ก็ได้
เลขสายบุญทั้งจุดทูปเอ้าที่ขึ้นมาคือเป็นอันเก่าโอ้มี
ปูนาคว่าสิเขียนใส่ให้เด่มเดียวกันก็เลยคิดได้ไปเขียนคนละหม
เลขสายบุญจุดทูปอยู่นี่นะครับ แล้วอีกจักน้อยบาดนี่ไปเบิ้งปูนาคจะทำพิธี
คือแม่คู่
ขอจาก
ก็คือ78
ปู